กับชุมชนโพธิ์ศรีหัวงัวค่ะ เป็นตาม่วนอยู่ พ่อสุขสันต์ พิธีกรก็สิขออนุญาตฟ้อนซะดอก ทีมสุดท้ายแล้ว
โซนสุดท้ายนะครับ โพธิ์ศรีหัวงัว จัดเต็มนะครับ ฝึกซ้อมมาแล้ว 2 เดือน <laughs> ซ้อมโดนกว่าหมู่ มีความพร้อมที่สุด ตบมือให้โซนโพธิ์ศรีหัวงัวนะครับ สุดยอด บอกว่าเอามา 30 เอามา 58 คน สุดยอดนะครับ แสดงถึงศักยภาพของผู้นำหมู่บ้านของโซนโพธิ์ศรีหัวงัว พี่น้องอย่าฟ้าวเมือเด้อ หลากหลายเด้อ ท่านบ่ได้เบิ่งโซนโพธิ์ศรีหัวงัวแล้วท่านสิเสียดาย ของแท้ ของแท้ กองจ้างมา 13,000 บาท ของบ้านป้องก็จ้างมา 13,000 คือกัน แต่ว่าจะขอยาวอยู่ อย่าฟ้าวเมือเด้อ จงเจริญ แล้วเขาสิเอาไอ้นี่บ่ อันนี้มีหลากหลายนะครับ โซนโพธิ์ศรีหัวงัวเนี่ย จะมีแปรขบวน แล้วก็จะมีท่าหลากหลายมากนะครับ เพราะว่าเวลาฝึกซ้อมเนี่ย ต้องยอมรับว่าผู้นำของโซนนี้นี่ มีความพร้อมจริงๆ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยออกผู้ละ 2,500 <laughs> เติมให้ <laughs> เพราะว่าตอนแรก <laughs> มันบ่พอนะครับ พี่น้องมาหลาย จัดให้เลยนะครับ หลากหลายมากนะครับ สวยงามนะครับ ชุดนี้จะไปฟ้อนอยู่ที่ยโสธรได้อันดับที่ 1 มาแล้วนะครับ ขบวนฟ้อนคณะนี้นะครับ ครูฝึกหลายนะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะครับ ดูให้จบนะครับ เพราะว่ามีลีลาที่ท่านจะได้ชมอีกลีลานะครับ สร้างสีสันความม่วนซื่นพุ้นเด้อ หน้ากลองยาวนะครับ ก็อยากม่วนอยากซื่นก็ไปโยกย้ายส่ายสะโพกได้นะครับ บ้านเฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย เอาม่วนๆ นำกันนะครับ มื้ออื่นมาเบิ่งบั้งไฟแสน 23 บั้ง แล้วก็ท่านนายกจัดให้หมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งคณะใหญ่สามคู่นะครับ ท่านนายกโกเมศจัดมาให้ ม่วนเต็มที่นะครับ มื้ออื่นนะครับ เอิร์ธพิชิต เอิร์ธพิชิตพงษ์นะครับ หมอลำซิ่งจัดให้ฮอด 6 โมงแลงนะครับ หมอลำซิ่งมื้ออื่น มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ ตีกัน ตีกันบ่ห้าม แต่ว่าผู้ใดตีกันเตรียมเสียเงินค่าหมอลำก็แล้วกัน ปีนี้บ่ห้ามนะครับ บ่ห้ามตีกัน แต่ว่าคันตีผู้ใดตีก็เอาเงินมาเสียค่าหมอลำให้เพิ่น 60,000 บาทนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ คันมาม่วนมาเลยนะครับ มาม่วนนำลูกหลาน ลูกพ่อธาตุ ผู้ใดมาม่วนมาฟ้อน มาโลดครับ ลูกพ่อธาตุเพิ่นมักม่วนนะครับ อันนี้จักโมงแล้วครับ 6 โมงแล้ว 6 แล้วบ่ หมอลำซิ่งก็สิเลิกประมาณนี้แหละครับ มื้ออื่น ค่ำๆ ส่ำนี่แหละ เอาบ่ได้ ทดสอบ สอง สาม ขบวนฟ้อนนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอารักษ์ ทวีศรีนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 และก็ชยาพร โฮมแพน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ท่านผู้ใหญ่บ้านนันปะหา พร้อมทีมงานนะครับ ท่าน สอบต. ทุกท่านนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ทีมงานของลูกหลานบ้านโพธิ์ศรีหัวงัว มารำถวายในวันนี้นะครับ จัดให้จัดใหญ่จัดเต็มนะครับ สมกับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายเนาะ ท่านหัวหน้า ครับ พิเศษ พิเศษ ดูหน้าตาแล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะครับ มีความภูมิใจที่ได้มารำถวายองค์พระธาตุต่อหน้าองค์พระธาตุนะครับ ลูกหลานพี่น้องบ้านเฮา 1 ปีเฮาก็จะมารำถวายพระธาตุอุปมุงนะครับ มีแต่ความภาคภูมิใจนะครับ มาซ้อมแล้วบ่ได้ฟ้อนเคียดให้ผู้นำอีกต่างหาก <laughs> เลยจัดให้เอามาเลย 60 นางมื้อนี้นะครับ โพธิ์ศรีหัวงัว รูปภาพจะออกมาสวยงามก็คือข้างบนนะครับ มีโดรนบินถ่ายภาพข้างบนนะครับ มีช่องอะไรนะท่าน
บีชาแนล
บีชาแนล แพร่ภาพหลายช่องนะครับ วันนี้คนจะได้รู้ว่าพระธาตุอุปมุงของเรานะครับ มีบุญประเพณีจัดยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ อลังการนะครับ ด้วยลูกหลานพระธาตุมารำถวายนะครับ เพื่อที่จะเป็นสักการะบูชาให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่เย็นเป็นสุข ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ให้พี่น้องได้เฮ็ดไร่ไถนาอุดมสมบูรณ์ พืชผลธัญญาหารเต็ม ข้าวขึ้นเล้าเต็มยุ้งอั่งฉางนะครับ เฮ้ ชะ ชะ ขอรอยยิ้มนางรำหน่อย คันบ่ยิ้มก็ยิงแขวซื่อๆ ก็ได้เนาะ นี่ สุดยอด สุดยอด สวยงามมากนะครับ ของแท้ ของแท้ ลูกพระธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนบ้านป้องสร้างบุ โซนโพธิ์ศรีหัวงัว แล้วก็โซนคำปะกุด หนองโกโพเงิน ล้วนแล้วแต่มาด้วยศรัทธา มาด้วยบารมีขององค์พระธาตุอุปมุงโดยแท้จริง ผอ.สุขสันต์นับแล้วไปว่ามีจักคน 50 บ่ <laughs> เบิดบ้าน ครับผม ค่าแต่งตัวเนี่ย นางละ 500 นะครับเนี่ย โซนโพธิ์ศรีหัวงัวเนี่ยเป็นโซนใหญ่นะครับ มีประชากรเยอะนะครับ และมีความสามัคคีและก็ความพร้อมมากนะครับ ถ้าจัดได้แบบนี้ก็แสดงว่าศักยภาพไม่ธรรมดานะครับ
ครับผม ถือว่าเตรียมความพร้อมมาดี ดีมากๆ นะครับ สำหรับโซนโพธิ์ศรีนะครับ
ต้องขอชื่นชมจริงๆ นะครับ
หาชมยากนะครับ แบบนี้นะครับ การรำนะครับ มีการจัดริ้วขบวนด้วยนะครับ ในตอนรำ
อุปกรณ์ในการทำการแสดงก็หลากหลายมากนะครับ พี่น้องมีกล้องยกขึ้นมาถ่ายไว้นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ ครั้งหนึ่งในหน้าองค์พระธาตุนะครับ เรามีการรำถวายแบบสวยงามมากนะครับ ท่านนายกว่า โอ้ย เบิ่งคักแล้ว เบิ่งคักแล้ว น้ำตาสิไหล ว่าซั่น นายกว่า ออนซอน ออนซอน
สอง สอง
นางรำหลายกว่าปฐมบันเทิงศิลป์พุ้นนี่ <laughs> อลังการงานสร้างนะครับ ต้องเอาสลาบ้านเจ้าของ สุดยอด สุดยอด ปฐมว่าหลาย ยังบ่ส่ำบ้านโพธิ์ศรีเด้อ หางเครื่อง อะไรนะ ไม่มีคำกล่าวอันใดที่เกินกว่าคำว่าสุดยอดครับ
สุดยอด สุดยอดนะครับ